ที่ปลูกบักถั่วนะจ๊ะเฮามาปลูกแล้วมันมาเกิดในรอบที่หนึ่งเฮาก็ต้องมา ปลูกอีกเนาะจ้าปลูก ก้นขุมที่มันเกิดหลายๆเนาะจ้ะ ก็ที่แบ่งมาใส่ขุมที่บ่มีเนาะจ้ะ เพราะว่ามันปลูกหลายเทื่อบ่เกิด
สีสันมันหัวขาวดำ
แบ่งใส่ขุมที่บ่มีมันก็สิได้มีคือเขา
ขาวสี
ที่ละจ้า โอ้วิธีการเกษตรเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้ปลูกไม่จ้ะเอา ไอ้หลุมที่เกิดหลายๆนะจ๊ะมาใส่เลย เนี่ยแบ่งบ่ต้องได้ลกถิ่มเนาะจ้ะเนาะ เอาก็มาบงไม่
นี่คือเขาฮะ
เอามาบงไม่
ไฟไปเข้าไปแบบนี้
จ้ะ กลุ่มไหนที่เกิดน้อยๆก็ต้องเอามาบงให้มันเกิด เอาใส่ต้นนี้ก็นะจากต้นนี้
รับรองหมอหมอว่าดำเลยย้อนเลย
โอ้เกิดหลายแต่ก็ค่อยหันกล้องมาน้ำข่อยจ้ะ ป้ากลุ่มนี้ก็หลายต้นตัวนี้ เกิดดีเยอะแยะเลย กลุ่มเกิดดีก็เกิดพี่น้องเอ้ยกลุ่มบ่เกิดมันก็บ่เกิด เนี่ยจ้าวิธีเกิดปลูกบักทั่วนะจ้าเนาะ
กำนั้นค่ะ
ปลูกบักทั่ว ปลูกแตงคือกันน่ะนะจ้าขุมใดที่ว่าบ่เกิด เฮาก็มาบงขุมใดเกิดเฮาก็มาแย่งออกแบ่งออก ปลูกใหม่ เจ้าดีจังกระโดนดู นั่นมันเหี่ยว ต้องเอาขี้ดินไปน้ำหลายๆ ต้องให้มันได้ดินไปพร้อม ถ้าบ่ได้ดินมันนะมันก็เหี่ยวเนี่ยจ้ะ เนี่ยมันต้องการดิน แต่ถ้าบ่เอาดินมานำ ต้นทั่วมันก็สิเหี่ยวนะจ้ะ จ้ะ เหี่ยวจ้ะสิได้ปลูกไหมเนาะจ้ะเนี่ย สิปลูกคุ้มไหมเนาะจ้ะเนี่ย เพราะว่ามันหลายต้น
ให้เราบอลงแห่มาที่กำนันก่อน
ขุดถมหลุมมันที่ก้นออกนะจ้ะเนี่ย ขุดถมหลุมมันไว้ที่เฮาขุดออก ไปนี่ก็จิบได้ไปใส่ ขุมนั่นอีกก้อนมันมีอยู่ต้นเดียวนะจ้ะเนี่ย ต้นเดียวก็เลยสิแบ่งไปใส่อีก แบ่งต้นไหนดีนะ ขุมนี้ก็หลายต้น ขุมนี้ดีกว่า
ไปยิงเตะแบบม้วนคาถาเนี่ยมันเข้าไปจิ้มมันหมุนอู้อู้อู้เขาว่ากูก็จิต กูเกี่ยวหมุน
ตรงนี้มีอยู่ต้นเดียว ใส่อีกก้อนเด้อ ใส่อีกหนึ่งต้น